ดีนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็น หวย ธ.ก.ส.นะคะ คุณป้าขอมานะคะอันนี้คำเตือนจากช่องนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะ คลิปสั้นๆนะคะ อันนี้นะคะนาคก็จะย้อนให้ดูประมาณแค่2งวดนะคะเนาะเพราะว่ามันมีสถิติ แค่นี้นะคะเนาะการออกนะคะ อันนี้นะคะงวดที่ออก121นะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็งวดที่ออก406แล้วก็อันนี้ คืองวดที่จะออก ของวันนี้นะคะเพื่อนๆพี่ธ.ก.ส.นะธ.ก.ส.ธ.ก.ส.ค่ะธ.ก.ส.นี่ค่ะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะ ใครที่ได้ดูดาวโจนส์ของนาคนะคะ ดาวโจนส์ปกตินะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลขนะคะ ก็คือ8กับ2นะคะเนาะหวยออก824นะคะ ดาวโจนส์ปกตินะคะ เลขล่างออก87นะคะ คุณป้าที่ขอมาก็รับทรัพย์นะคะ วันนี้ก็เช้านี้ก็จะเป็นของธ.ก.ส.นะคะ ที่คุณป้าขอมานะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็จะประมาณนี้